สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำตุ๋นกะหล่ำเห็ดหอมเต้าหู้ค่ะ เป็นอาหารเจนะคะ ค่ะ ก็จะมี เต้าหู้แข็ง น้ำตาล ซีอิ๊วดำ เห็ดหอม กะหล่ำ พริกจินดา ผงปรุงรสฟ้าไทยเจ ซอสเห็ดหอม ซีอิ๊วขาว ค่ะ ไปลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ กะหล่ำให้เราเลือกหัวแน่นๆนะคะ หัวหนักๆแน่นๆนะ เนี่ยค่ะ แน่นๆแบบนี้ ค่ะ จากนั้นผ่าสี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรานำกะหล่ำมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคว่ำลง ให้ล้างสัก2น้ำนะคะ 2-3 น้ำนะ เปิดน้ำก๊อกนะคะ ล้าง จากนั้นให้เราคว่ำหน้าลงค่ะ ให้สลัดน้ำก่อนนะ สลัดน้ำแบบนี้ให้ออกให้มากที่สุดนะ แล้วก็คว่ำหน้าไว้นะคะ เนี่ยให้เราสลัด แบบเนี้ย แล้วก็คว่ำหน้าไว้นะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนะ ค่ะ ส่วนเต้าหู้ให้เราผ่า แบบนี้นะ ให้ผ่าประมาณนี้ ก่อนทำอาหารล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะคะ หรือใครจะไปทอดทั้งชิ้นใหญ่แบบนี้เลยก็ได้นะ ค่ะ จากนั้นนำไปทอดค่ะ ค่ะ ส่วนเห็ดหอมนะคะ เราก็จะแช่เอาทั้งเนื้อทั้งน้ำนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็จะแช่ไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าเห็ดหอมจะนิ่มนะคะ เพราะว่าเราจะเอาทั้งเนื้อทั้งน้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นค่ะ ตัดขาออกค่ะ ถ้าดอกใหญ่ให้เราผ่า4นะคะ ถ้าดอกเล็กผ่าแค่2ก็พอค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะใส่เก๋ากี้ลงไปสักเล็กน้อยนะคะเพิ่มความอร่อยนะ เนี่ยค่ะเราสั่งซื้อมาจากแมคโครนะคะ เก๋ากี้ค่ะ ใส่ลงไปสักเล็กน้อย เพิ่มความอร่อยจากนั้นให้เรานำเต้าหู้ลงทอดค่ะ ทอดให้เขาเหลืองสักหน่อยนะคะ ให้เหลืองทั่วชิ้นค่ะกับพริก ค่ะพอเขาเหลืองทั่วชิ้นแบบนี้นะเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ นำขึ้นเลยค่ะ วางให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะจากนั้นให้เรานำกะหล่ำมาทอดนะคะ ทอดไม่นานค่ะ เวลานำไปตุ๋นเขาจะได้ไม่เละนะคะ พอเขาเหลืองแบบนี้นะคะ แบบนี้เราก็จะนำขึ้นเลยค่ะ วางใส่กระชอนนะคะให้สะเด็ดน้ำมันนะวางใส่กระชอนไว้ค่ะ ค่ะให้เราเหลือน้ำมันเอาไว้สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยไม่เยอะนะ เหลือไว้สัก1ช้อนโต๊ะจากนั้นให้เรานำเห็ดหอมลงมาผัดค่ะ ให้เห็ดหอมเขา มีกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ รอให้เห็ดหอมมีสีเหลืองอ่อนๆสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะพอเห็ดหอมเรามีสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะนำเทลงหม้อเลยค่ะ ค่ะให้เราเรียงกะหล่ำลงในหม้อให้เรียบร้อยนะคะ เรียงลงแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำ เห็ดหอมลงไปค่ะ เห็ดหอมที่เรา ทอดเมื่อกี้นี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นเต้าหู้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราใส่น้ำเห็ดหอมลงไปค่ะ น้ำแช่เห็ดหอมแล้วก็น้ำเปล่านะคะ นี่คือน้ำแช่เห็ดหอมแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ใส่ให้ท่วมค่ะ ค่ะ จากนั้นปรุงเครื่องเลยค่ะ ผงปรุงรสเจค่ะ น้ำตาลค่ะ ซีอิ๊วขาวเจค่ะ ซอสเห็ดหอมค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นเก๋ากี้ค่ะ จากนั้นเป็นพริก ใครจะหั่นครึ่งก็ได้นะพริก หรือจะใส่ทั้งเม็ดเลยก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่ ซีอิ๊วดำหวานลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แต่งสีนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะตุ๋นไปจนกว่าจะเปื่อยนะคะ ค่ะ เราจะตุ๋นไปจนกว่ากะหล่ำทุกอย่างจะเปื่อยนะคะ ค่ะ เราก็ตุ๋นมา1 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะมาดูค่ะ น้ำเขาก็งวดลงไปเยอะเลยนะ เต้าหู้เราก็เป็นชิ้นสวยงามค่ะ ไม่เละเลยเห็นไหมคะ เราจะมาดูกะหล่ำค่ะ กะหล่ำเราก็เป็นชิ้นสวยงามค่ะ ไม่เละค่ะ เขานุ่มดีแล้วนะคะ กะหล่ำเราก็นุ่มดีแล้วนะ ค่ะ เราก็จะชิมดูค่ะ อร่อยมากค่ะ หอมมาก หอมเห็ดหอม เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะกะหล่ำตุ๋นเห็ดหอมเต้าหู้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เป็นอาหารเจนะคะ ค่ะ อิ่มบุญด้วยกันค่ะ อิ่มบุญอิ่มท้องนะคะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ